การที่เราได้ดูแลพระสงฆ์ค่ะที่ท่านอาพาธหรือว่ามีภาวะนะคะที่ต้องการพึ่งพิงถือว่าเป็นบุญใหม่ด้วยเช่นเดียวกันพี่คำรณของเราค่ะในช่วงข่าวดีๆกับพี่คำรณเลยขออาสาพาคุณผู้ชมนะคะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงใต้ไปเลยไปดูแลพระสงฆ์ที่วัดบุญนารอบค่ะเป็นวัดตัวอย่างที่มีระบบการจัดการพระสงฆ์นะคะที่มีภาวะพึ่งพิงเขาบอกเลยนะว่ามีการจัดการได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยเอาเป็นว่ารายละเอียดนี้น่าสนใจมากตามพี่คำรณกับข่าวดีๆกับพี่คำรณเลยค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนโครงการยกระดับระบบการดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงของวัดบุญนารอบสนับสนุนโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขสวรสที่เมืองนครศรีธรรมราชนะ จะบอกหาย
เราจะช่วยกันดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิง
ทราบข่าวว่าแม่บังอ่อนหรือเมืองนครบ้านเกิดบ้านเกิด
พระกีฬาห่วงใยใส่ใจดูแลพระพึ่งพิง
โครงการยกระดับระบบการดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงของวัดบุญนารอบที่เมืองนครศรีธรรมราชสนับสนุนโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือสวรสเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมยิ่งด้วยได้ท่านเจ้าอาวาสที่เข้าใจเรื่องนี้ดี
พระได้ช่วยพระด้วยกันที่ศูนย์รับพระภิกษุอาพาธที่ไม่มีผู้ดูแลเป็นโครงการศูนย์พระกีฬานุปถากจังหวัดนครศรีธรรมราช
นอกจากนี้พระคิรานุปถากที่ผ่านการอบรมมาแล้วถึง 420 ชั่วโมงท่านช่วยเหลือพระสงฆ์อาพาธภายในวัดด้วยความเต็มใจยิ่ง
หน้าที่ของศูนย์พระกีฬารับพระป่วยที่ไม่มีผู้ดูแลหรือไม่มีญาติไม่ได้อยู่เฉพาะภายในวัดออกเยี่ยมตามวัด
ภายในวัดนอกจากจะมีห้องหรือกุฏิชีวาภิบาลแล้วยังมีอุปกรณ์อื่นๆให้ญาติโยมมายืมไปใช้ช่วยผู้ป่วยนอกวัดอีกด้วย
เรามีศูนย์เครือข่ายที่ช่วยเหลือ
ศูนย์
สร้างสุขแก่พระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิง
สรุปให้ดีๆพอนี่ว่าช่วยพระคือช่วยศาสนาเพราะศาสนาคือ1 ใน 3สถาบันหลักของชาติขอรับ
สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข
นครเดนครศรีธรรมราช ผู้คนเก่งกาจเฉลียวฉลาดเกินใคร เขาสู้ชีวิตไม่เคยคิดท้อแท้แพ้ภัยเมืองคอนผงาดก้าวไกลถิ่นศรีวิชัยแต่ครั้งก่อนมา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณนี่คือโครงการยกระดับระบบการดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงของวัดบุญนารอบสนับสนุนโดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขสวรสที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ <laughs> จะบอกหาย
เมืองคอนผงาดก้าวไกลถิ่นศรีวิชัยแต่ครั้งก่อนมา